มาดูกิจกรรมวันตำรวจกันบ้างนะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูกิจกรรมวันตำรวจกันที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะที่จังหวัดสุรินทร์มีการจัดงานพิธีวันตำรวจประจำปี 2568 ค่ะ โดยที่บริเวณด้านหน้าสถานีตำรวจภูธรเมืองสุรินทร์พลตำรวจตรีสุคนศรีอรุณผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์ก็เป็นประธานในการจัดพิธีวันตำรวจประจำปี 2568 โดยมีนายประภาสศรีจันเวียงรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์หัวหน้าส่วนราชการข้าราชการศาลทหารตำรวจแม่บ้านตำรวจอดีตผู้บังคับบัญชาและแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมในพิธีเพื่อร่วมแสดงความเคารพเทิดทูนต่อพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 เพื่อเป็นการระลึกถึงผู้ก่อตั้งกิจการตำรวจและแสดงออกถึงความจงรักภักดีและยึดมั่นต่ออุดมการณ์ในการปฏิบัติหน้าที่ในฐานะผู้พิทักษ์สันติราษฎร์โดยมีพิธีสักการะศาลพระภูมิเจ้าที่พิธีเจริญพระพุทธมนต์พิธีปฏิญาณตนและอุดมคติตำรวจเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพระบรมวงศานุวงศ์และเป็นข้าราชการตำรวจที่ดีและก็มีการอ่านสารผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพิธีมอบประกาศเกียรติคุณให้แก่ข้าราชการตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ดีเด่นด้านต่างๆและมอบโล่ใบประกาศให้กับผู้ทำคุณประโยชน์ให้กับกิจการตำรวจหรือช่วยเหลืองานในหน้าที่ตำรวจและพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อระลึกถึงพระคุณอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ก่อตั้งกิจการตำรวจข้าราชการตำรวจพร้อมทั้งผู้ทำคุณประโยชน์ให้กับกิจการตำรวจที่ได้ล่วงลับไปแล้วค่ะ